เด็กตัวน้อยๆยังเฝ้าคอยความหวังจากเรา เสื้อผ้าเก่าๆสมุดดินสอพอมีบ้างไหม เขาก็เป็นหนึ่งซึ่งต่างเกิดมาใต้ฟ้าเมืองไทย เขาใช่อื่นไกล เขาคือพวกพ้องพี่น้องของเรา ต่างที่เกิดมา เพียงโชคชะตา หรือฟ้ากำหนด ยามหิวยังอด ใช่กินอิ่มท้องปากร้องหิวโหย หิวจนท้องแห้งด้วยความแห้งแล้งอ่อนล้ารวงโรย ยามที่ฝนโปรยร่างกายเปียกปอนต้องนอนเหน็บหนาว ขอน้ำใจ จากใจสู่ใจ เรารู้คนไทย ไม่แล้งน้ำใจ เหมือนใครหรอกนะ เศษตังน้อยนิด ช่วยชุบชีวิต เด็กไร้เดียงสา ช่วยซับน้ำตา แบ่งปันน้ำใจ ไล่ความเหน็บหนาว เด็กตัวน้อยๆยังเฝ้าคอยความหวังจากใคร หากแม้นน้ำใจ ไม่รวมแบ่งปัน จากฉันให้เธอ เกิดมาชาติหนึ่ง มาร่วมทำดี กันเถิดเพื่อนเกลอ แบ่งปันให้เธอ เด็กผู้ยากไร้ ในถิ่นกันดาร ขอน้ำใจจากใจสู่ใจ เรารู้คนไทย ไม่แล้งน้ำใจ เหมือนใครหรอกนะ เศษตังน้อยนิด ช่วยชุบชีวิต เด็กไร้เดียงสา ช่วยซับน้ำตา แบ่งปันน้ำใจ ไล่ความเหน็บหนาว เด็กตัวน้อยๆยังเฝ้าคอยความหวังจากใคร หากแม้นน้ำใจ ของเพื่อนคนไทย ไม่ร่วมแบ่งปัน เกิดมาชาติหนึ่ง มาร่วมทำดี กันอีกสักครั้ง ดังสายฝนหลัง บนพื้นดินแห้งไม่แล้งน้ำใจ
สวัสดีค่ะ Red News ที วี พาท่านผู้ชมมาเกาะติด สถานการณ์เกี่ยวกับการที่จะนำทุนการศึกษาไปแจกเด็กๆนะคะที่จังหวัดน่าน นะคะโดยท่านประธาน เพื่อนจิตอาสาโลกสวย แล้วก็คุณแก้วมดกันไฟนะคะ สวัสดีค่ะคุณแก้ว
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ฟังนะฮะ
อยากจะถามที่มาที่ไปหน่อยค่ะว่า เราได้จัดกิจกรรมอันนี้นะคะ จัดทำกันมานานหรือยังคะ
จริงๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ทางปอเนี่ยซึ่งเป็นประธานกลุ่มจิตอาสาโลกสวยเนี่ยเขาทำกันมาทุกปีปีละหนึ่งครั้ง ซึ่งผมเองก็เมื่อก่อนก็ทำโครงการขอเศษที่เหลือเพื่อแบ่งปัน
อืม
ซึ่งก็ทำเหมือนกันคือปีละหนึ่งครั้งเหมือนกันก็ก็ร่วมกันทำมาสองปีแล้วตั้งปีที่แล้วปีที่แล้วเราไปที่ศพเมย
อืม
เรดนิวก็ไปด้วยใช่ไหมครับปีที่แล้วปีนี้สำหรับปีนี้นะครับเราจะไปกันที่โรงเรียนบ้านกอกจูนอำเภอปัวจังหวัดน่าน
อืม
ครับผม ก็ เอ่อเป็นเด็กนักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารซึ่งขาดโอกาสในการศึกษา
อืม
เราก็จะเอาทุนการศึกษาไปมอบให้ แล้วก็อาจจะมีพวกอุปกรณ์การกีฬาและเครื่องอุปกรณ์การเรียน เครื่อง เครื่องมือเครื่องไม้ในการเขียน สมุดหนังสืออะไรต่างๆพวกนั้นนะครับ ก็จะไปกันก็จะทำกิจกรรมในวันที่สามใช่ไหมฮะ
สามธันวาค่ะ
อ่าครับผมเป็นงานเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรม Cowboy Night ซึ่งซึ่งเป็นการระดมทุนนะฮะ ระดมทุนไป ไปเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กในครั้งนี้ครับผม ก็ปีนี้ก็ถ้าหากว่า Red News สะดวกก็เชิญด้วยนะครับที่
อ่าค่ะขอบคุณ
ทั้งที่งานคาวบอยแล้วก็ที่การไป บริจาคของ
ค่ะ
ซึ่งปีที่แล้วก็ไปด้วยกัน
ค่ะ
ครับผม